กราบสวัสดีชาวเกม Douluo Dalu สับประยุทธ์วิญญาจารย์กันทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมซึ่งในวันนี้นะเราก็จะมารีวิวสกิลของนิ่งหลง เอส พี ครับสำหรับใครที่ขี้เกียจอ่านสกิลนะมาทำความรู้จักกับคลิปนี้ได้ครับเดี๋ยวผมจะอธิบายแบบละเอียดละเอียดเลยว่าสกิลไหนใช้งานยังไงนะครับผมกับทางด้านของนิ่งหลง เอส พี ขออภัยที่ผมเนี่ยทำคลิปช้าด้วยเนื่องจากหนึ่งเลยคือศึกษาตัวละครให้มันชัดเจนครับอย่างที่สองเนี่ยผมก็ไม่สบายเนาะเวลาอัดคลิปเนี่ยมันจะชอบไออยู่บางช่วงนะอย่างที่ทุกคนเห็นใน live stream นั่นแหละผมก็ชอบไออยู่บ่อยๆนะซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยหายเท่าไหร่นะครับผมแต่มันก็พออัดได้แหละอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าตัวละครนิ่งหลง เอส พี เนี่ยมีสกิลการใช้งานยังไงบ้างแต่ก่อนอื่นเลยนะสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมราคาถูกการเติมเองผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay เลยครับนอกจากร้านจะเติมถูกการเติมเองแล้วนะร้านยังเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วยหากใครสนใจก็สามารถ search เข้าไปใน Facebook ครับว่า พี โอ ดับเบิลยู อาร์ วี วาย หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับผมอย่าลืมไปใช้บริการกันนะไม่เคยมีปัญหาเรื่องแฮกเรื่อง refund เลยเอาล่ะทีนี้นะครับผมเรามาทำความรู้จักกับนิ่งหลง เอส พี กันดีกว่าตอนนี้ผมเนี่ยห้าแดงจริงๆห้าแดงตั้งแต่วันแรกก็แหละ <laughs> ถามว่าตัวมันออกดีเหรอไม่ใช่ยัดเศษ <laughs> โอเคนะครับผมเรามาดูกันที่สกิลที่หนึ่งนะกับทางด้านของนิ่งหลง เอส พี ครับเทพธิดาเก้าสีนิ่งหลงอัปเกรดแถบลงมือฝ่ายเราทั้งทีม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะพร้อมกับอัปเกรดพลังโจมตี สี่สิบเจ็ดจุดยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะวงแหวนแสนปีนะครับผมถาวรอีกด้วยโอ้โหและยังไม่พอนะครับผมจะสามารถซ้อนทับในเรื่องของการอัปเกรดพลังโจมตี สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ได้สูงสุดถึง ห้า ชั้นอีกด้วยนะครับผมการทำงานของสกิลนี้เนี่ยก็จะมีเป็นประมาณนี้ครับและก็ยังมีทุกพลังจิตพื้นฐานหนึ่งร้อยแต้มของเทพธิดาเก้าสีนิ่งหลงเนี่ยจะทำให้อัปเกรดพลังโจมตี สามเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยนะครับผมนั่นคือนิ่งหลงมีพลังจิตเท่าไหร่อย่างเช่นหนึ่งร้อยก็ได้ไป สามเปอร์เซ็นต์ สองร้อย ก็ได้เป็น หกเปอร์เซ็นต์ <laughs> คิดนานอะไรวะเนี่ยแล้วก็สามร้อยก็ได้เป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้เนาะซึ่งทุกพลังจิตพื้นฐานพื้นฐานคืออะไรอย่างที่ผมเคยบอกไปครับว่าพลังจิตพื้นฐานเนี่ยต่อให้ทุกคนมีตัวละครที่มันมีการ buff พลังจิตภายในเกมนะมันสามารถ buff พลังจิตให้นิ่งหลงได้แต่นิ่งหลงจะไม่มีการ trigger ผลตรงนั้นนะครับผมดังนั้นคุณเห็นไหมพลังจิตห้าร้อยตรงนี้ของนิ่งหลงที่ผมมีอยู่เนี่ยนั่นก็หมายความว่าคุณก็เอาพลังโจมตี สามเปอร์เซ็นต์ ไปคูณกับ ห้า เท่านั้นนะครับผมเห็นไหมมันมีอยู่ประมาณห้าร้อยซึ่งห้าสิบเก้าตรงนี้จะไม่มีผลแล้วนะครับผมต่อให้ buff ในเกมเพิ่มไปอีกสักสี่สิบเอ่อสี่สิบแต้มนะครับผมอ่ามันก็จะเป็นหกร้อยใช่ไหมล่ะมันก็จะไม่มีการ trigger ผลนะครับผมเน้นย้ำว่าพื้นฐานก็คือไอแบบนอกเกมนะครับผมไม่ใช่แบบว่าไป buff ในเกมเนาะทีนี้นะครับผมเรามาดูตั้งแต่ หนึ่งพัน ปีจนถึง ห้าหมื่น ปีกันดีกว่าครับเอ้ยไม่ดี หนึ่งพัน ปีจนถึง สองหมื่นห้าพัน ปีครับไม่ได้มีอะไรมากเนาะจากอ่าการเร่งมือถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะสูงขึ้นถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยโอ้โหก็ เอ่อเร็วขึ้นมาเท่าหนึ่งเลยนะครับผมนะวงแหวน สองหมื่นห้าพัน ปีนะแล้วก็ต่อไปครับ ห้าหมื่น ปีสกิลนี้จะใช้พลังวิญญาณลดลงถึงหนึ่งแต้มด้วยกัน ดีนะครับผมจากปกติเนี่ยจะใช้สามคือใช้สองเนี่ย peak มากๆเลยนะก็จะทำให้เราเนี่ยใช้ skill นี้ได้ถี่ขึ้นครับแล้วก็ต่อไปครับ หนึ่งแสน ปีทุกครั้งที่เพื่อนร่วมทีมเนี่ยลงมือครบสามคนเทพธิดาเก้าสีนิ่งหลงครับจะมีการใช้ skill นี้ฟรีถึงห้าครั้งด้วยกันห้าครั้งเอาดีๆเนี่ยมันครบทางด้านของไออัปเกรดพลังโจมตีห้าครั้งใช่ไหมอ่ะดังนั้นก็จะครบพอดีโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องใช้ skill นี้ด้วยซ้ำโอ้โหบอกได้เลยว่าตัวละครตัวนี้โคตรดีเอาให้ความรู้สึกเนี่ยมันเหมือนกับทางด้านของนิ่งหลงร่างเก่าเลยนะมันก็จะมีการเร่ง turn นะครับผมพร้อมกับให้พลังโจมตีใช่ไหมแต่สิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาก็คือหนึ่งเลยเนี่ยไอ้ตรงนี้นะครับผมอ้าว ไอ้ตรงนี้นะครับผมได้ฟรีอ่ะได้ฟรีถึงห้าครั้งใช้ skill นี้ฟรีอ่ะโดยที่แบบไม่ต้องถึง turn นิ่งหลงก็ได้อ่ะแล้วก็อย่างที่สองเนี่ยเรื่องพลังโจมตีโอ้โหแม่งมันให้เป็น สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสูงนะและยังสามารถซ้อนทับและอยู่ได้ถาวรอีกด้วยแล้วก็มีเงื่อนไขในเรื่องของทุกพลังจิตหนึ่งร้อยแต้มเนี่ยก็จะมีการอัปเกรดพลังโจมตีโอ้โหบอกได้เลยว่านิ่งหลงเนี่ยสุดทุกทางจริงๆครับผมอ่ะทีนี้เรามาดูในเรื่องของ skill หนึ่งสายสองกันบ้างครับเทพธิดาเก้าสี่นิ่งหลงนะจะทำให้ฝ่ายเราถูกโจมตีครั้งถัดไปไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ครับและก็ทำ damage ท้ายสุดในการโจมตีครั้งถัดไปอีกด้วยถึง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม skill นี้มีสองอย่างครับหนึ่งเลยคือลด damage ในเรื่องของการโจมตีอย่างที่สองคือได้ในเรื่องของ damage เพิ่มขึ้นนะครับผมอ่ะก็เป็นประมาณนี้แล้วก็ต่อไปครับผมตั้งแต่ หนึ่งพัน ปีจนถึง สองหมื่นห้าพัน ปีนะทำให้ทั้งทีมถูกโจมตีครั้งถัดไปไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ของตนด้วยนะครับผมโอ้ก็เอาไปหักลบกับนิ่งหลงอีกบอกได้เลยว่า skill นี้เนี่ยลด damage ได้เยอะมากแล้วก็ ห้าหมื่น ปีครับ skill นี้เนี่ยใช้พลังวิญญาณลดลงหนึ่งแต้มนะครับผมก็เหมือนกับ skill ที่แล้วเลยและทีนี้ หนึ่งแสน ปีครับผมจากหนึ่งครั้งเนี่ยจะเป็นสามครั้งเฉพาะการใช้ skill นี้ครั้งแรกเท่านั้นนะถ้าให้ skill นี้เนี่ยเหมือนกับ skill ไหนก็เหมือนกับทางด้านของนิ่งหลงวงสี่สายหนึ่งถามว่าตัวไหนดีกว่ากันตัวนี้ดีกว่าครับผมลด damage ได้แบบเชี่ยมากจริงๆและแถมยังเพิ่ม damage เข้าไปอีกนะสายนี้ก็เป็นสายในเรื่องของ พี พี แต่จริงๆ พี พี เนี่ยเราเล่นเป็นเร่ง turn ก็ได้นะครับผมวงหนึ่งสายหนึ่งหรือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีตัวเร่ง turn อยู่แล้วในทีมเนาะเราก็ใช้เป็นวงนี้ก็ได้แล้วแต่นะครับผมอ่ะทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของ passive ติดตัวกันดีกว่าครับผมสำหรับ passive ติดตัวของนิ่งหลงครับทุกครั้งที่วิญญาจารย์ฝ่ายเราหนึ่งคนนะครับผมมีคุณสมบัติพื้นฐานไม่จะเป็น เอ ที เค เอช พี Speed crit damage crit rate แล้วก็พลังจิตสูงสุดของฝ่ายเราอยู่เทพธิดาเก้าสีนิ่งหลงหลงนะครับผมจะได้รับในเรื่องของเทพปกปักถาวรอีกด้วยแล้วก็ลูกทีมทุกคนที่ถูกบันทึกคุณสมบัติพื้นฐานสูงสุดเพียงหนึ่งอย่างครับเพื่อนที่มอบสถานะเทพปกปักให้กับนิ่งหลงหลงเนี่ยจะมีการอัปเกรดคุณสมบัติสูงสุดตามจำนวนชั้นเทพปกปักที่นิ่งหลงเนี่ยมีอยู่ครับผมโดยทุกชั้นเนี่ยจะมีการอัปเกรดคุณสมบัติสอดคล้องถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมให้กับลูกทีมดังกล่าวนะแต่ว่ามีอยู่อย่างหนึ่งก็คือสัดส่วนของ speed เนี่ยจะได้เป็นแค่หนึ่งทับสี่เท่านั้นนะครับผมของค่าตั้งต้นนะก็เป็นเรื่องปกตินะครับผมถ้าเกิดว่า speed เนี่ยได้คุณสมบัติตัวนี้บอกเลยว่า speed โคตรที่จะนรกอย่างแน่นอนครับผมดังนั้นเขาก็ให้ speed เนี่ยเป็นอยู่แค่หนึ่งทับสี่เนาะอันนี้ไม่ต้องงงครับผมมันแค่สำหรับตัวละครที่ได้ buff ในเรื่องของ speed เนี่ยมันก็จะได้น้อยเอาล่ะทีนี้เรามาทำความเข้าใจกับ skill ตัวนี้กันอย่างที่ทุกคนเห็นในรูปเลยนะครับผมมันจะมีภาษาจีนที่มันอยู่บนหัวใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นพวก เอ ที เค เอช พี Speed crit rate crit damage อย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ยคือมันอยู่ได้ทุกสถานะโดยถามว่ามันจะเอายังไงล่ะพี่อ่ะทีนี้เรามาดูกันโดยสำหรับทางด้านของตัวละครที่มันจะได้อ่ะอย่างเช่นอย่างแรกเลยมันมี buff ในเรื่องของ เอ ที เค ใช่ไหมคุณก็มาเช็คดูว่า เอ ที เค ตัวไหนเนี่ยสูงที่สุดในทีมครับอย่างเช่นแน่นอนเลยครับว่า เอ ที เค เนี่ยผมใช้เป็นทางด้านของไอ้หกปีกอยู่แล้วเนาะในเรื่องของ crit damage ตอนนี้ผมได้เอาออกแล้วแล้วก็มาใส่เป็นวงแหวน เอ ที เค อ่ะคุณก็จะสังเกตเห็นได้เลยว่าทำไมเขาเลิกใช้วงแหวน crit damage กันแล้วและเขาเนี่ยมาใช้วงแหวน เอ ที เค กันสาเหตุหลักๆเลยครับผมทางด้านของนิ่งหลงเนี่ยมันมีการแจกค่าตามสายดังนั้นเราควรที่จะเอาหกปีกเนี่ยมาดันเป็น เอ ที เค เนาะส่วนในเรื่องของ crit damage นะครับผมคุณก็จะเห็นได้เลยว่าผมมีอยู่ หนึ่งพันเก้าสิบเอ็ด แล้วใครล่ะจะได้ crit damage แน่นอนเลยครับว่าต้องเป็นนารีสมุทรอย่างแน่นอนอ่ะและทีนี้นารีสมุทรเนี่ยคุณก็จะเห็นได้เลยว่ามันจะมีทางด้านของ crit damage เนี่ยขึ้นอยู่บนหัวครับผมจะเป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็ส่วนต่อไปเนี่ยมาน้ำมาน้ำปกติตอนนี้ยังไม่ได้ใช้หรอกแต่ในอนาคตเนี่ยมันจะแทนด้วยเซียนต้าหลิวใช่ไหมและเซียนต้าหลิวเนี่ยมีการใช้อะไร เอช พี แน่นอนเลยครับผมคุณก็ปั้น เอช พี เนี่ยสูงที่สุดในเกมแล้วก็ปีปิตรงอะไรปีปิตรงพลังจิตสูงที่สุดในเกมใช่ไหมก็ได้ buff พลังจิตไปจะเป็นประมาณนี้ครับผมแล้วก็ทั่วประยุทธ์เนี่ยเราต้องปั้นให้เร็วที่สุดนะในอนาคตนะครับผมแล้วก็จะได้ buff ในเรื่องของความเร็วไปโอเคทีนี้เราก็รู้วิธีการได้ buff แล้วใช่ไหมก็ขอให้ตัวละครตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยมันสูงไปเลยนะครับผมทีนี้เรามาฟังข้อควรรู้กันดีกว่าอย่างแรกเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าหกปีกเนี่ยมี เอ ที เค สูงที่สุด crit damage สูงที่สุดและ เอช พี สูงที่สุดถามว่าเพื่อนร่วมทีมจะได้ไหมเขาบอกเลยว่าเพื่อนร่วมทีมจะไม่ได้นะครับผมอ่ะอย่างเช่น crit damage สูงที่สุดใช่ไหมมี เอ ที เค สูงที่สุดหกปีกได้อะไรได้ เอ ที เค นะครับผมมันจะสุ่มให้เนาะและทีนี้ crit damage ล่ะเขาก็ไม่ได้ครับผมหนึ่งตัวได้หนึ่งอันเท่านั้นดังนั้นถามว่ามันจะแบ่งไปให้ตัวอื่นไหมไม่แบ่งครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้นารีคุณได้ crit damage คุณต้องไปลดในเรื่องของ crit damage หกปีกนะครับผมอันนี้อธิบายไว้เนาะดังนั้นนี่แหละคืออย่างแรกที่เราควรรู้อย่างที่สองครับผม passive ตัวนี้ของนิ่งหลงเนี่ยจะไม่มีการนับค่าของวงแหวนแปดอย่างเช่นผมจะเปิดวงแหวนแปด หกปีกปุ๊บ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด อ่ะแล้วพอเราเข้าไปในเกมถามว่าทำไมนารีเนี่ยมันยังได้ crit damage อยู่ใช่ไหมสาเหตุหลักๆเลยก็คือมันไม่นับวงแหวนแปดครับดังนั้นคุณควรปิดวงแหวนแปดดูอ่ะคุณมี crit damage เท่านี้นะครับผมนารีมีเท่าไหร่มีเท่านี้แสดงว่าใครได้ crit damage นารีนะครับผมได้ crit damage แต่เปิดวงแหวนแปดไป crit damage พันสี่ถามว่าใครนี่ไอหกปีใช่ไหมไม่ใช่ครับผมก็นารีเหมือนเดิมเพราะว่ามันไม่นับวงแหวนเอ่อแปดนะครับผมจะเป็นประมาณนี้เนาะเอาล่ะทีนี้นะครับผมเรารู้วิธีการได้รับ buff แล้วเรามาดูการได้คุณสมบัตินะผมว่ามันจะมีการเพิ่ม damage ยังไงเนาะทีนี้ถ้าเกิดว่าตัวละครในทีมของเราเนี่ยมีสถานะที่ชื่อว่า เอ ที เค นะครับผมอ่ามีทั้งหมดเลยนะครับผมและนิ่งหลงจะได้เทพปกปักเท่าไหร่ได้ถึงหกแน่นอนและทีนี้พอนิ่งหลงได้ถึงหกใช่ไหมคุณก็เอาหกนะครับผมมาคูณกับค่าคุณสมบัติตรงนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์อ่ะสมมติได้เอ่อสักสักร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะผมผมแบบเดามั่วๆก่อนนะผมขี้เกียจคำนวณและทีนี้ไอตัวละครที่ได้ เอ ที เค ก็เอา เอ ที เค พื้นฐานของเขาตรงนั้นเนี่ยมาทำการคำนวณกับ เอ ที เค สอดคล้องตรงนี้นะครับผมถึงหกชั้นก็เป็นร้อยใช่ไหมก็เอา เอ ที เค ตรงนั้นมาคูณกับร้อยนะครับผมนั่นคือคุณสมบัติดังนั้นไอตัวละครไหนที่มีสถานะคุณจงจำไว้เลยว่า มันจะมีการคูณขึ้นไปอีก อย่างเช่นตัวที่ได้ crit damage crit damage ในเกมเนี่ยก็จะสูงขึ้นไปอีก ตัวละครที่มี เอ ที เค เอ ที เค ก็จะสูงขึ้นไปอีก จะเป็นประมาณนี้ครับผมอ่ะและทีนี้เรามาดู passive วงแหวนกันดีกว่าครับผมตั้งแต่ หนึ่งพัน ปีจนถึง ห้าหมื่น ปีครับทุกพลังจิตของนิ่งหลงที่มีนะสองร้อยแต้มครับจะมีการอัปเกรดสัดส่วนคุณสมบัติพื้นฐานนะครับผมเทพปกปักจากปกติเนี่ยจะอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคุณก็จะได้เพิ่มถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้แต่ว่า speed เนี่ยจะได้เป็นแค่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเติมนะครับผมแล้วก็ หนึ่งแสน ปีครับเพื่อนที่มอบสถานะเทพปกปักให้กับเทพธิดาเก้าสีนิ่งหลงเนี่ยตามคุณสมบัติสูงสุดโดยคุณสมบัติดังกล่าวเนี่ยก็จะมีการคงค่าสถานะไว้ถาวรอีกด้วยนะครับผมก็ควรขึ้นมาแสนปีนะโอเคทีนี้เราไปดู skill สองสายสองกันดีกว่าครับโดย skill สองสายสองเนี่ยก็เหมือนเดิมแบบเปรียบๆเลยครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ฟังเนี่ยก็ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้สักนิดนึงนะครับผมผมก็ได้มีการอธิบายวงหนึ่งเอ้ยวงสองสายหนึ่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะลองไปอ่านดูและทีนี้นะครับผมเปลี่ยนแค่ตรงนี้นะครับผมอย่างเดียวเลยนั่นคือจากเทพปกปักนะผมเทพปกปักเนี่ยจะให้ในเรื่องของไอ้ค่าคุณสมบัติสอดคล้องใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของเทพคุ้มครองนะครับผมทุกชั้นครับจะทำให้ damage ท้ายสุดของฝ่ายเราเนี่ยได้รับลดลงนะครับผมถึงสี่สิบสองก็คือลด damage นั่นแหละนะจะเป็นประมาณนี้สำหรับทางด้านของไอ้เทพคุ้มครองอ่ะทีนี้เรามาดูกันฝ่ายเราที่มอบเทพคุ้มครองให้กับเทพธิดาเก้าสีเมื่อเริ่มการต่อสู้เนี่ยจะมีการอัปเกรดแถบลงมือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนั่นคือได้ลงมือทันทีเนาะพวกที่มีสถานะที่ชื่อว่า เอ ที เค อะไรก็ตามนะครับผมถ้าเกิดว่ามีสถานะดังนี้เขาจะมีการลงมือทันทีเลยแล้วก็ หนึ่งหมื่น ปีครับหลังเทพคุ้มครองเนี่ยอัปเกรดแถบลงมือฝ่ายเราก็คือผลลัพธ์ของ หนึ่งพัน ปีนั่นแหละอ่ะมันก็จะมีการเร่ง turn ให้ตัวละครที่มีค่าสถานะ เอ ที เค เอช พี อะไรอย่างงี้เนาะที่มันมีอยู่ในเกมนะปัจจุบันตอนนั้นอ่ะและหลังจากที่มีการอัปเกรดนะผมจะทำให้หนึ่ง turn หลังจากอัปเกรดแถบลงมือเนี่ยพลังวิญญาณตัวละครนั้นๆนะผมลดลงหนึ่งแต้มอีกด้วยนะจะเป็นประมาณนี้ครับแล้วก็ สองหมื่นห้าพัน ปีครับหลังเทพคุ้มครองเนี่ยอัปเกรดแถบลงมือฝ่ายเราก็จะทำให้หนึ่ง turn นะผมใช้พลังวิญญาณลดลงถึงสองแต้มนะครับผมอ่ะแล้วก็ต่อไปเนี่ยก็จะเป็น ห้าหมื่น ปีครับฝ่ายเราที่มีการมอบเทพคุ้มครองให้กับเทพธิดาเก้าสีนิ่งหลงครับผมจะมีการต้านทานการโจมตีจากศัตรูตามจำนวนครั้งเท่ากับจำนวนเทพคุ้มครองของนิ่งหลงที่มีด้วยนะครับผมอ่าจะเป็นประมาณนี้นะแล้วก็ หนึ่งแสน ปีครับหากเทพคุ้มครองเทพธิดาเก้าสีนิ่งหลงหลงเหลืออยู่อย่างน้อยสามชั้นครับเอฟเฟกต์ทั้งหมดที่เทพคุ้มครองมอบให้จะเป็นผลกับฝ่ายเราทั้งทีมนะครับผมอ่ะก็จะทำให้เกิดในเรื่องของอ่าลงมือทันทีก็จะเกิด หนึ่งหมื่น ปีอีกรอบหนึ่งจะเป็นประมาณนี้เนาะอ่าอันนี้ก็คือผลลัพธ์ของเทพคุ้มครองอย่างที่ทุกคนเนี่ยอาจจะงงๆนะผมว่าเฮ้ยไอฝ่ายเราที่มอบเทพคุ้มครองใครมอบเทพคุ้มครองไอพวกที่มันมีสถานะที่ชื่อว่า เอ ที เค เอช พี นั่นแหละนะครับผมไอพวกนั้นเนี่ยมันจะมีการ trigger ผลนะครับผมในเรื่องของ passive วงแหวนเนาะจะเป็นประมาณนี้ครับแล้วก็วงหนึ่งกับวงสองวงหนึ่งแน่นอนเลยว่าเป็นสายตีกระดูกอย่างแน่นอนครับเพิ่มคุณสมบัติในเรื่องของ เอ ที เค เอช พี อะไรแบบนี้อ่ะแล้วก็วงสองสายสองครับไม่ต้องสืบครับเป็น พี พี อ่ะคุณก็จะเห็นได้เลยว่า พี พี เนี่ยสอง สองอีกแล้วนะครับผมแล้วก็ไปดูวงที่สามกันดีกว่าครับวงที่สามไม่ได้มีอะไรมากครับผมโจมตีปกติอัปเกรดแถบลงมือทั้งทีมแค่นี้นะครับผมอธิบายแค่นี้เลย <laughs> มันมันง่ายจริงๆแล้วก็อีกวงหนึ่งนะครับผมวงสองสายสองเนี่ยอันนี้ก็ง่ายเหมือนกันโจมตีปกติไปฟื้นฟูอ่าเลือดของฝ่ายเราทั้งทีมจบ ง่ายจัดนะผมจะใส่เป็น สอง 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 ก็ได้นะผมหรือว่าใครอยากให้มันมีลงมือเนาะก็ใส่เป็น สอง สอง หนึ่ง ก็ได้นะครับผมจะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับ พี วี พี กับ พี วี อี ทีนี้นะครับผมเราไปดูวงที่สี่สายหนึ่งกันดีกว่าครับเทพธิดาเก้าสีนิ่งหลงเนี่ยจะมีการใส่สถานะเมตตาเทพห้า turn ให้กับลูกทีมหนึ่งคนซ้อนทับได้สูงสุดถึงห้าชั้นครับผมเมตตาเทพในแต่ละชั้นเนี่ยจะมีการอัปเกรด damage ท้ายสุดเพิ่มขึ้นถึง เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โคตรสูงนะครับผมคูณเก้า เจ็ดสิบเอ็ดคูณห้าไปว่าได้เท่าไหร่และทุกครั้งที่เริ่ม turn ของเทพธิดาเก้าสีนิ่งหลงเป้าหมายดังกล่าวจะมีการลงมือแทนเทพธิดาเก้าสีนิ่งหลงหลงนะครับผมในฝ่ายเราเนี่ยมีเทพเมตตาได้เพียงแค่หนึ่งอันเท่านั้นนะอย่างเช่นคุณให้ไปหกปีแล้วคุณจะไปให้ตัวอื่นเพิ่มเติมอีกไม่ได้นะครับผมแล้วก็ต่อไปครับเราไปดูกันที่ หนึ่งพัน ปีครับหลังลูกทีมของเราเนี่ยลงมือครบทุกคนแล้วนะครับผมจะทำให้เทพธิดาเก้าสีนิ่งหลงใส่สถานะที่ชื่อว่าเทพเมตตานะผมเพิ่มอีกหนึ่งชั้นให้กับลูกทีมที่มีสถานะอยู่แล้วโดยตรงนี้เนี่ยคุณก็จะเห็นได้เลยว่ามันจะมีการแจกให้เพียงแค่ยังไม่มีชั้นนะครับผมแจกให้ห้า turn นะครับผมก็เป็นเพียงแค่หนึ่งอ่ะ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แค่นี้และทีนี้ถ้าเกิดว่าลูกทีมของเราเนี่ยลงมือครบหมดแล้วใช่ไหมมันก็จะไปเพิ่มนะครับผมให้กับทางด้านของตรงนี้ก็เอาเจ็ดสิบเอ็ดนะครับผมคูณสองเข้าไปนะจะเป็นประมาณนี้เนาะซึ่งวิธีการเก็บสถานะเทพเมตตาให้ครบห้าชั้นก็คือทำให้อ่าฝ่ายเราเนี่ยทุกคนครับผมลงมือครบนั่นเองแล้วก็ต่อไปครับ หนึ่งหมื่น ปีลูกทีมที่มีสถานะที่ชื่อว่าเทพเมตตาสองชั้นนะผมทุกครั้งที่เริ่ม turn ของเขาเนี่ยจะมีการฟื้นฟูพลังวิญญาณสองแต้มให้อีกด้วยโอ้โหก็มีการแจกแต้มแจกเกณฑ์นะแล้วก็ สองหมื่นห้าพัน ปีครับลูกทีมที่มีสถานะเมตตาเทพสามชั้นขึ้นไปเนี่ยค่าสถานะจากปกติมันจะอยู่ได้ทุกๆห้า turn ใช่ไหมนะครับผมเวลาแบบซ้อนทับไปสองชั้นแล้วก็อยู่ได้เพียงแค่ห้า turn แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นสามชั้นเมื่อไหร่จะอยู่ถาวรแล้วอ่าก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยสบายขึ้นนะครับผมไม่หลุดนะแล้วก็ ห้าหมื่น ปีครับเมื่อลูกทีมที่มีสถานะเมตตาเทพสี่ชั้นสถานะที่ลูกทีมได้รับจากฝ่ายตนจะไม่หายไปเองนะผมจะคงไว้อย่างต่ำถึงหนึ่ง turn แค่นั้นเองนะครับผมเฮ้ยอันนี้ดีนะ buff ในตัวของเพื่อนที่มีสถานะตัวนี้อยู่อ่ะจะไม่หายนะผมไม่ว่าเราจะ buff อะไรเข้าไปอ่ะก็จะทำให้ damage เนี่ยมันเสถียรมากขึ้นครับโอเคแล้วก็ต่อไป หนึ่งแสน ปีเมื่อลูกทีมที่มีสถานะเมตตาเทพห้าชั้นเมื่อเริ่ม turn ใดๆของฝ่ายเราลูกทีมที่มีสถานะเทพเมตตาเนี่ยจะลงมือแทนตรงนี้จะเป็นปัญหานะครับผมอ่ะถามว่ามันดีไหมผมบอกได้เลยว่าว่าไอ้ส่วนตรงนี้เนี่ยมันจะมีการคงค่าสถานะไว้อยู่แล้วใช่ไหมต่อให้อ่าหกปีจะออกทีทีเนี่ย buff ก็ไม่หายครับผมอันนี้เป็นข้อดีครับแต่ข้อเสียก็คือถ้าตัวละคร damage ของเรามีครบห้าชั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นตัวละครใดก็ตามนะผมมันมาปุ๊บหกปีก เอช พี เนี่ยจะมีการออกอย่างเดียวนะครับผมและปัญหาก็คือไอคนที่มีวงแหวนต้นไม้อยากให้นาดีมันออกใช่ไหมล่ะเพื่อเอ่อลด cooldown แล้วผมวงแหวนต้นไม้แล้วก็มาเก็บใหม่อะไรอย่างงี้เนาะจะทำให้ไอนาดีสมุทรนะครับผมไม่ได้ออกดังนั้นเราจะเสียผลในเรื่องของวงแหวนต้นไม้ทันทีเพราะฉะนั้นลดวงแหวนปีซะและถามว่าในอนาคตเราจะได้ใช้ หนึ่งแสน ปีไหมเห็นพี่อ้นส่งมาอยู่นะผมในอนาคตได้ใช้นะแต่ว่าต้องมีการฟิวชั่นก่อนโอเคแล้วก็วงสุดท้ายนะครับผมเรามาดูกันดีกว่าวงสุดท้ายเทพธิดาเก้าสีน้องหลงเนี่ยจะมีการเปิดเขตแดนเก้าสีสิบ turn โอ้โหโคตรเถื่อนตัวละครที่อะไรวะเนี่ยเปิดเขตแดนตั้งสิบ turn แล้วก็ในช่วงระยะเวลาเขตแดนนะผม max เอช พี ของฝ่ายเราเนี่ยจะสูงขึ้นถึง สอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากลูกทีมตายใน turn ใดๆเมื่อสิ้นสุดระยะเวลาเขตแดนเก้าสีเนี่ยจะมีการลดลงห้า turn ครับผมแต่ถ้าเกิดว่ามีต่ำกว่าห้า turn เนี่ยจะหายไปทันทีแล้วก็จะมีการคืนชีพลูกทีมทั้งหมดเทพธิดาเก้าสีนิ่งหลงนะครับผมสามารถเปิดเขตแดนเก้าสีได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งสนามรบเท่านั้นเปิดได้แค่ครั้งเดียวนะครับผมครั้งที่สองจะไม่มีอีกแล้วอันนี้เรามาทำความเข้าใจว่าเขตแดนตัวนี้มีอะไรบ้างอย่างแรกเลยคุณจะได้ผลในเรื่องของ Max เอช พี ฝ่ายเราเนี่ยหลังจากเปิดเขตแดนปุ๊บ Max เอช พี ฝ่ายเราเนี่ยจะสูงขึ้นแน่นอนเลยว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับอันนี้เป็นข้อดีนะแล้วก็ต่อไปครับผมถ้าเกิดว่ามีเพื่อนตายในเขตแดนเนี่ยจะมีการชุบเกิดขึ้นนะครับผมโดยการชุบถ้าเกิดว่าไอ turn ของเราเนี่ยไอ turn เขตแดนนะอยู่เกินห้า turn นะครับผมจะมีการลดลงให้เหลือห้าอ่ะอย่างเช่นอยู่หก turn อยู่แปด turn กันแล้วแต่แหละถ้าเกิดว่ามีคนตายนิ่งหลงจะมีการชุบแล้วก็ลดระยะเวลา turn ของเขตแดนเนี่ยให้อยู่ห้า turn แต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมีอยู่ต่ำกว่าห้า turn ล่ะมีอยู่สี่อ่าสาม สอง หนึ่งไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเนาะแล้วตัวละครเราตายปุ๊บเขตแดนจะหายไปทันทีเลยจบนะครับผมจะเป็นประมาณนี้แล้วก็จะมีการคืนชีพเพื่อนลูกทีมทั้งหมดต่อไป หนึ่งพัน ปีในช่วงเวลาเขตแดนทุกครั้งที่นิ่งหลงเนี่ยสิ้นสุด turn ครับผมลูกทีมเนี่ยจะได้ในเรื่องของการฟื้นฟู Max เอช พี นะครับผมอ่าไม่รู้ว่าฟื้นฟูเลือดหรือ Max เอช พี วะเนี่ยฟื้นฟู Max เอช พี เนาะเออจะเป็นประมาณนี้นะครับผมจากห้าสิบนะครับผมเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อ หนึ่งหมื่น ปีครับแล้วก็ต่อไปครับ สองหมื่นห้าพัน ปีในช่วงเขตแดนครับทุกครั้งที่ฝ่ายเราเนี่ยใช้ skill วิญญาณแต่ไม่มีการสร้าง damage นะครับผมจะมีการเพิ่มระยะเวลาเขตแดนเก้าสีสอง turn ครับซึ่งสามารถอัปเกรดระยะเวลาได้สูงสุด สิบห้า turn นะครับผมอ่าสูงสุดอยู่ที่ สิบห้า นะจากปกติเปิด สิบ นะครับผมแล้วก็บางตัวเนี่ยเราอาจจะแบบใช้พลังวิญญาณอย่างเช่นตัว buff ใช่ป่ะเราเอาไป buff ฝ่ายเราปุ๊บแต่ว่ามันมีการใช้พลังวิญญาณอะแต่ว่ามันไม่มีการโจมตีใส่ศัตรูก็จะมีการขยายระยะเวลาเพิ่มขึ้นสอง turn นั่นเองครับผมซึ่งเอฟเฟกต์นี้สามารถกระตุ้นได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn เท่านั้นนะ ห้าหมื่น ปีนะหากลูกทีมของเราเนี่ยรอดกันสามคนหรือมากกว่าในช่วงระยะเวลาเขตแดนเก้าสีนะครับผมนิ่งหลงเนี่ยจะไม่ตายพูดง่ายๆว่าถ้าลูกทีมเนี่ยเหลือเกินสามคนนี่หลงเป็นอมตะก็ว่าได้ครับ <laughs> แล้วก็ต่อไปครับ หนึ่งแสน ปีในช่วงระยะเวลาเขตแดนหากผ่านไปสิบ turn ของศัตรูแล้วฝ่ายเราเนี่ยจะได้รับชัยชนะทันทีนะครับผมตัดจบก็คือเราชนะทันทีเลยซึ่งปล่อยให้ฝ่ายศัตรูเนี่ยมีการเร่ง turn ปล่อยให้มันเล่นไปเถอะ <laughs> พอครบสิบ turn นะครับผมบังคับชนะซึ่งบังคับชนะเนี่ยฝ่ายเรานะ <laughs> แต่นั้นเราก็สามารถเล่นนิ่งหลงเนี่ยเป็นสายรับตีนได้เลยนะครับผมจะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับตัวละครเทพธิดาเก้าสีนิ่งหลงอ่ะแล้วก็เรามาดูวงแหวนกันดีกว่าว่าใส่อะไรดีถ้าเกิดว่าเป็นสาย พี ที่ผมแนะนำนะคุณก็ใส่เป็นสองทั้งหมดก็ได้หรืออาจจะมีเร่ง turn ตรงนี้บ้างนะผมก็ใส่เป็นสอง สอง หนึ่ง สองก็ได้นะผมหรือว่าคุณเนี่ยไม่อยากได้ตัวนี้นะอยากได้เป็นสายเร่ง turn คุณก็ใส่เป็นอ่าหนึ่ง สอง สองอ่ะสองนะครับผมจะเป็นประมาณนี้เนาะซึ่งอันนี้เป็นในเรื่องของ พี วี พี นะแล้วก็สำหรับ พี วี อี ล่ะสำหรับ พี วี อี แน่นอนเลยว่าเราเนี่ยจะมีการใส่หนึ่งล้วนทั้งหมดนะครับผมจะเป็นประมาณนี้แล้วก็อัพ status เนี่ยเป็นในเรื่องของค่าสปิริตเนาะซึ่งลงลงร่างนี้นะครับผมค่า พี วี พี ก็เหมือนกันเลยนะครับผมใช้เป็นในเรื่องของ speed ครับเหมือนกับร่างแรกเลยเนาะทีนี้เราไปดูในเรื่องของวงแหวนที่แปดกันบ้างนะอันนี้ผมยังไม่ได้ปลดครับเรามาดูกันในเรื่องของวงแหวนที่แปดครับวงแหวนที่แปดเนี่ยจะไม่สามารถใช้ สกิลวิญญาณที่สี่นะครับผมแล้วก็สกิลวิญญาณที่หนึ่งได้เนาะอันนี้บอกไว้ก่อนเทพธิดาเก้าสีเนี่ยลงครับผมจะมีการอัปเกรดแถบลงมือฝ่ายเราทั้งทีม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ยังน้อยกว่าสกิลหนึ่งสายหนึ่งอีกนะอ่าแล้วก็จะมีการอัปเกรดพลังโจมตีถาวร สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้แม่งเถื่อนกว่าอีก เออแล้วก็จะมีการเปิดเขตแดนเก้าสีสิบ turn โอ้เราใช้ครั้งเดียวก็ถือว่าคุ้มนะแต่ แล้วแต่ทุกคนนะครับผมว่าจะใช้แบบไหนเนาะสำหรับตรงนี้ก็เน้นไปในเรื่องของ พี พี เลย พี วี อี อันนี้ไม่แนะนำนะครับผมเพราะว่ามันจะเสียในเรื่องของ damage ท้ายสุดตรงนี้นะครับผมเพราะว่ามันเอาเขตแดนมาเนาะอ่าแล้วก็เราจะมีในเรื่องของการเร่ง turn จริงๆรู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยเราเราเร่งได้ดีกว่านะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีกอย่างเนี่ยเราก็จะได้พลังโจมตี สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม สี่สิบเจ็ดคูณห้าก็อ่ะใกล้เคียงนะผมใกล้เคียงเรื่องพลังโจมตีแต่ว่าเราอย่าลืมว่าเราเนี่ยใช้ skill ตัวนี้ปุ๊บก็จะมีการเร่ง turn แล้วก็เปิดเขตแดนทันทีเอออันนี้ก็ถือว่าโกงไปอีกแบบนะครับผมอันนี้ก็เน้นไปทางด้านของ พี พี เลยสลับทางด้านของวงแหวนที่แปดนะจะเป็นประมาณนี้ทีนี้เรามาดูในเรื่องของกระดูกหัวกันดีกว่านะครับผมกระดูกของเนียงหลงครับเมตตาเทพเมตตาเทพคืออะไรทักษะที่สี่สายหนึ่งนั่นแหละทุกชั้นเนี่ยจะมีการเพิ่ม damage ท้ายสุดของเป้าหมาย สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะกระดูกหัวจำเป็นไหมจำเป็นครับถ้าเกิดว่ามีกระดูกหัวแรงขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนแล้วก็ต่อไปครับผมสี่ดาวเหลืองนะจำนวนเงื่อนไขการชนะพิเศษของเขตแดนเก้าสีเนี่ยเปลี่ยนแปลงเป็นในช่วงระยะเวลาเขตแดนหากจำนวนศัตรูน้อยกว่าฝ่ายเรานะผมสองคนหรือมากกว่าหลังผ่านไปสิบ turn ของตัวละครใดก็ตามนะครับผมฝ่ายเราเนี่ยจะได้รับชัยชนะทันทีครับผมเอฟเฟกต์นี้มีผลใน gameplay การแข่งขันเท่านั้นนะครับผมก็คือสำหรับ พี วี พี เท่านั้นนะจะมีการชนะอย่างแน่นอนซึ่งถามว่าดีไหมมันก็ดีจากปกติเนี่ยมันต้องอยู่สิบ turn ใช่ไหมตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนเงื่อนไขนะผมให้มันดูดีกว่าเดิมแล้วก็ให้มันจบได้ไวกว่าเดิมนะจากปกติมันจะนับ turn ของฝ่ายศัตรูแต่อันนี้มันนับทั้งสองฝ่ายเลยผ่านไปสิบ turn ก็คือบังคับชนะไปจบๆนะครับผมแล้วก็ต่อไปครับผมเราไปดูกันที่หกดาวเนาะเขตแดนเก้าสีครับผมจะมีการคืนชีพลูกทีมแล้วก็ลูกทีมที่มีการคืนชีพเนี่ยจะมีการลงมือทันทีนั่นเองอ่ากระดูกส่วนหัวโอ้โหรอบนี้เกมเหลี่ยมนะเอาจริงปกติกระดูกหัวเนี่ยมันจะไม่เกี่ยวกับทางด้านของ พี วี อี เลยแต่สลับนี่หลงครับเกี่ยวครับผมเนี่ยยัดตรงนี้มา <laughs> แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของ พี พี นะทั้งสี่ดาวแล้วก็หกดาวครับแต่ว่าตรงนี้ดันเป็นในเรื่องของ พี วี อี แม่เหลี่ยมจริงๆนะครับผมแล้วก็อีกอย่างขอบอกไว้ก่อนนะว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีกระดูกหัวฟิวชั่นเนาะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยคิดจะเอาอยู่แล้วยังไงก็ควรมีกระดูกส่วนหัวนะครับผมแล้วก็ต่อไปครับเรามาดูกันที่กระดูกแขนซ้ายนะครับผมโดยกระดูกแขนซ้ายครับสัดส่วนการอัปเกรดคุณสมบัติเทพปกปักนะเทพปกปักก็คือวงสองสายหนึ่งนะครับผมอ่ะตรงนี้เนี่ยจะมีการเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหอย่างเยอะอะครึ่งแบบ หนึ่งแสนปีนะมันให้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแต่คุณใส่กระดูกตัวนี้มารวมกันเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอ่ะไอ้เหี้ยใครไม่มีกระดูกชิ้นนี้ไม่ได้นะผมบอกเลยว่าโคตรดีแล้วก็ speed เนี่ยจะเป็นเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะแล้วก็ต่อไปครับสี่ดาวเมื่อเทพธิดาเก้าสีเนี่ยหลงเนี่ยใช้ skill วิญญาณที่สี่หรือ skill วิญญาณที่แปดเนี่ยลูกทีมจะมีการมอบเทพปกปักหรือว่าเทพคุ้มครองให้กับเทพธิดาเก้าสีนิ่งหลงแล้วก็จะมีการลงมือทันทีนะครับผมก็เป็นทางด้านของ พี วี แล้วนะไม่ค่อยเกี่ยวอะไรแล้วกับ พี วี อี อ่ะแล้วก็ต่อไปครับผมเราไปดูกันที่หกดาวนะฝ่ายเราที่มอบเทพคุ้มครองให้กับเทพธิดาเก้าสีนิ่งหลงหลงครับผมในสอง turn แรกครับจะไม่โดนศัตรูใส่สถานะอีกด้วยอ่ะก็ พี วี นะครับผม พี วี เน้นๆเลยส่วนใหญ่ พี วี อี เนี่ยอยู่ที่ passive นะตรงนี้ passive แล้วก็กระดูกหัวก็ passive อ่ะทีนี้ครับผมเนียงหลงห้าแดงภายในระยะเวลากำหนดถามว่าเกี่ยวไหมเมื่อเทพธิดาเก้าสีเนียงหลงอัปเกรดแถบลงมือของฝ่ายเราจะมีการเพิ่ม damage ท้ายสุดของเป้าหมาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องหนึ่ง turn ครับถามว่าดีไหมตอนแรกผมคิดว่าไม่ดีนะแต่คุณอย่าลืมไปว่าเนี่ยเนี่ยวงสี่สายหนึ่งเมื่อ ห้าหมื่น ปีนะครับผมคุณเห็นไหมว่าค่าสถานะเมื่อคุณเนี่ยมีเทพเมตตาเทพนะผมสี่ชั้นแล้วใช่ป่ะมันจะมีการคงค่าสถานะทุกอย่างเราไว้เนี่ยให้อยู่ขั้นต่ำหนึ่ง turn นะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะได้ damage ท้ายสุดตรงนี้นะครับผมอาจจะไม่มากเนาะเมื่อเทียบกับทางด้านของไอ้ damage ท้ายสุดนะปัจจุบันมันมันให้เยอะแล้วนะครับผมอ่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันมันก็ได้ถาวรไงเออมันก็ถือว่าดีใช้ได้กับหลงๆอย่างเดียว <laughs> โอเคตรงนี้ก็จำเป็นอย่างมากเลยสำหรับเทพธิดาเก้าสีหลงหลงแล้วก็ต่อไปครับผมสี่ดาวเมื่อเริ่มการต่อสู้ครับหากมีเทพคุ้มครองสี่ชั้นหรือมากกว่าฝ่ายเราทั้งหมดเนี่ยจะมีการลงมือตามลำดับค่าความต่ำสูงนะผมของ speed พื้นฐานหนึ่ง turn นะผมในช่วงระยะเวลานี้ทั้งฝ่ายเราและฝ่ายศัตรูไม่สามารถเปลี่ยนแปลงแถบลงมือได้เราเนี่ยจะไม่สามารถเร่ง turn ฝ่ายเราได้อ่ะไม่ไม่รู้ว่ามันเป็นข้อเสียหรือว่าข้อดีนะเอาเป็นว่าเราเนี่ยจะได้ลงมือตามเอ่อแถบการลงมือแค่นั้นนะครับผมแล้วก็เราเนี่ยจะไม่สามารถเร่ง turn ฝ่ายเราและฝ่ายศัตรูก็ไม่สามารถลด turn หรือถีบ turn ฝ่ายเราตัวละครใดก็ตามอ่ะจะเป็นประมาณนี้ โอเคและทีนี้เราไปดูกันในเรื่องของหกดาวครับผมในช่วงเวลาเอฟเฟกต์ข้างต้นกระตุ้นให้ลูกทีมของเราเนี่ยลงมือศัตรูทั้งหมดเนี่ยจะไม่มีการกระตุ้น passive ตัวเองนะครับผมเอาง่ายๆว่าในช่วงระยะเวลานี้นะในการเริ่มการต่อสู้เนี่ยเราไปทำการโจมตีฝ่ายศัตรูแล้วฝ่ายศัตรูนี้ passive สวนกลับอะไรอย่างงี้เนาะมันก็จะไม่มีการสวนกลับก็ลองดูกันแล้วกันนะผมถามว่าจำเป็นไหมก็กระดูกหัวก็จำเป็นนะผมมีส่วนช่วยแล้วก็ทางด้านของกระดูกมืออันนี้จำเป็นโคตรๆนะครับผมแล้วก็ทางด้านของกระดูกฉลองสองปีนะถือว่าใช้ได้แต่อ่าถ้าเกิดว่ามันหนักหนามากนะผมก็ไม่ต้องเอาก็ได้นะเข้าใจแหละโอ้โหปันห้าแดงนะภายในระยะเวลาสิบวันบ้าเปล่า <laughs> ถ้าเกิดว่าไม่ใช่สายเติมไม่ใช่สายดอกเศษโอ้โหก็หนักอยู่นะครับผมโอเคเข้าใจแล้วก็ต่อไปครับผมเราไปดูในเรื่องของสายใยนิ่งหลง เอช พี กันดีกว่าครับทุกหนึ่งชั้นของเทพปกปักหรือเทพคุ้มครองครับผมหกคุณสมบัติของเทพธิดาเก้าสีนิ่งหลงไม่ว่าจะเป็น speed พลังจิตอะไรต่างๆนานานะผมจะเพิ่มเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต่อไปครับผมเราไปดูกันในเรื่องของสายใยที่มันมากับตัวเองนะครับผมอ่าส่วนตัวเองไล่เซตอาร์แหละ <laughs> มาเริ่มต้นการต่อสู้ครับผมจะมีการอัปเกรดแถบลงมือวิทยาจารย์สาย support นะครับผมทั้งหมด สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าไม่ได้มีอะไรมากก็เฮ้ยเหมือนเดิมเปล่าวะ <laughs> เหมือนเดิมเนาะเรื่องหลงคู่กับออสการ์เนี่ยก็จะมีการอัปเกรดไอ้ค่า speed ของสาย support เนาะแต่อันนี้ก็เออพอๆกันเหมือนกันเหมือนกัน <laughs> ดีอยู่อ่ะแล้วก็แค่นี้ไหมสายใยน้องมีแค่สองคนใช่ไหมเอาล่ะสำหรับตัวละครนิ่งหลง เอส พี เนี่ยก็จะมีประมาณนี้หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยตัดนานนะครับผมแล้วก็ตัดยาวอีกด้วยนะใช้เวลาการตัดเนี่ยก็หลายชั่วโมงอยู่พอตัวเลย <laughs> ก็พยายามจะทำออกมาให้มันดูกระชับนะครับผมแล้วก็ดูเข้าใจง่ายมากที่สุดนะครับผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับผมเพื่อเป็นการตอบแทนกันแล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อน goodbye ครับท่านผู้ชม
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง You say you're on my way but fuck you bitch ว่ากู fall กูไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลง